สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีรถยนต์อีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าให้กับคนที่กำลังสนใจรถ พี พี วี นะครับนั่นก็คือคันนี้นะครับเป็น Mu-X รุ่น Active นะครับโดยรุ่นนี้นะครับเราจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันสองสีนะครับมีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้รุ่นนี้มีอะไรที่พิเศษแล้วก็มีอะไรที่จะมานำเสนอกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ ลักษณะล้อเลยนะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับล้อจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับล้อขอบสิบเจ็ดนะครับมี กระจกมองข้างนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระพุ้งแก้มตัวนี้นะครับ นะครับส่วนไฟนะครับไฟส่องสว่างนะครับเป็นไฟส่องสว่างแบบ Bi แอล อี ดี Projector นะครับรุ่นนี้ก็มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับลักษณะด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ อ่ะคราวนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็น manual นะครับ นะครับเป็น manual เวลาที่เราเปิดนะครับมันจะมีปุ่มเปิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับเวลาเปิดเปิดได้เลย นะครับ เวลาเราเปิดแล้วนะครับเวลาเราเปิดแล้วจะมีไฟนะครับ นะครับจะมีไฟส่องสว่างอยู่ตรงนี้นะครับในกรณีที่เราเปิดตอนกลางคืนนะครับมันจะสามารถมองเห็น สิ่งของนะครับจะมีไฟช่วยนะครับในการมองเห็นได้นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะ สามแถวนะครับหน้าสองกลางกลางสามแล้วก็หลัง สองที่นั่งนะครับรวมเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นเบาะแบบเบาะผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาเบาะลงนะครับก็สามารถที่จะเอาเบาะลงนะครับในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ นะครับลงแบบนี้ได้เลยนะครับ เราเวลาลงเราก็ลงแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะเอาของเอาสัมภาระอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านคิดว่าท่านจะนำไปท่องเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นรถของท่านได้ครับ เวลาที่เราขึ้นมานะครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับทำให้เราไม่ปวดเมื่อยนะครับเวลาที่เราเดินทางไกลนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่จะเอาไอ ตัวนี้ลงนะครับเราก็ดึงลงนะครับเพราะว่ามันเป็นเมนนวลนะครับมีรุ่นเดียวนะครับของ Mu-X นะครับเป็นเมนนวลนะครับเราก็ลงแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าครับตัวนี้นะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับมีสปอยเลอร์หลังนะครับ นะครับเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาดูภายในก็ได้ครับอ่าดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ อ่าดู ตรงแถอ่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับ นะครับเดี๋ยวดูผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ประมาณนั้น